แมงลักค่ะ โตงามมาก เดี๋ยวมาเด็ดแมงลักกันดูค่ะทุกคน อือหือหอมฟุ้ง นึกถึงเมนูอะไรคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ T Ning in Germany อีกแล้วนะคะหนิงเห็นหนิงรอแมงลักมานานแล้วนะคะหนิงอยากถามทุกคนว่าถ้าทุกคนน่ะมีแมงลัก แมงลักภาษาอีสานนี่เอิ้นว่าผักอีตูนะคะ ผักอีตู ทุกคนจะนึกถึงเมนูอะไรหนิงอะซื้อไก่มา ซื้อย่านางมา ซื้อหน่อไม้มา มีหน่อไม้ส้มด้วย แล้วก็ <laughs> ลินนี่ ทำอะไรน่ะ มัสตูดา อีลินนี่อ้วน ก็เลยแบบ เอาเอาเอาใจทุกคนก่อน นึกถึงเมนูอะไรนะคะ แล้วก็ทุกคนคิดว่าหนิงอ่ะจะทำเมนูอะไร หนิงชอบกินใบแมงลักมากทุกคน เอาไปใส่แกงอ่อมก็อร่อย เอาไปใส่หมกก็อร่อย เอาไป อุ้ยหลายเมนูเลยเนาะ อ่า ทุกคนชอบเมนูอะไรคะ เดี๋ยวเราไปเดินชมสวนแล้วก็ไปเด็ดด้วยกันเนาะ เพราะว่าเด็ดแล้วมันจะได้แตกกิ่งงามนะคะทุกคน
ที่จริงก็ว่าจะมานั่งแยก ต้นผักลงกระถางนะคะ ก็ฝนตก ฝนตกติดต่อกันมาแล้วก็เว้นไว้วันหนึ่งนะคะ ก็มีแดดสดชื่น เป็นอะไรที่พืชผักชอบนะคะ แต่ว่าถ้าตกชุกโหระพาก็ไม่ชอบนะคะ โหระพาจะเกิดอาการรากเน่าแล้วก็ใบดำๆแบบนี้เราต้องเด็ดออกให้เขาได้แตกมาใหม่นะคะทุกคน หอมดอกผักกะแยง เอาแล้วมีเพลงหอมดอกผักอีตูไหมคะ ยามอันตูตูลงมาเนี่ยเราเด็ดอย่างเงี้ย ใช่ไหมมันก็จะแตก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 โอ้ยหอมแท้เนาะ หอมแท้เนาะบ่เนี่ยแห้งเด็ดแห้งหอม ตำดัง โอ้ยหอมหลายหอมโอ้เฮีย โอ้ยหอมค่ะหอมทะลุจอเอ๊ะที่รักจ๊ะ อะไรคะ หุงอะไรไหมคะฮะหุงอะไรคะเอเซนคะ หอมจังเลย เด็ดแล้วแบบ หมกปลา หมกไก่ <laughs> หลายเมนูเนาะทุกคน เอาเด็ดไป หอมแท้เนาะหอมแท้เนาะ หอมยั่วแท้เนาะหอมยั่วแท้เนาะ อือหือ เด็ดนี่มันจะมีตรงนี้นะคะนี่เห็นไหมตรงกิ่งที่จะแตกมาใหม่เนาะ แล้วก็เด็ดกระตุ้นเขาให้เกิดมา นู่นน่ะหลายต้นเลยทุกคนเต็มแล้วอะทุกคน นี่ก็พริกนะคะ กำลังแตกงามเลยเนี่ย นี่มะเขือดู เดี๋ยวเราจะไป ค่อยไปตัดแต่งกิ่ง ดูพริกกำลังโตงาม ถ้าไม่แน่น่ะเดี๋ยวรอสักพักนะอ่อม อ่อมใบพริกก็อร่อยนะทุกคนเนาะโอ้ย ดูกำลังแบบ ติดดอก เต็มเลย ทางนี้ก็มีนะคะ มีทั้งกะเพราโหระพา นู่นแมงลักอยู่กลางๆเลย ว้ายไปตัดแมง ไปเด็ดแมงลักเนี่ยจนกำลังจะเป็นดอก ปลูกจากต้นเล็กๆเพาะแบบ เล็กๆมากเลยนะแล้วหนึ่งก็เอามาลงเลยนะคะ เพราะว่าคิดว่าอากาศร้อนแล้วแหละ ก็เลยเอามาลง นี่เห็นไหม แตกงาม เด็ดตั้งแต่ได้แบบ ห้าหก ห้าหกใบเนาะพอแตกยอดมาหนึ่งก็เด็ดเลย เด็ดให้เขาได้แตก อืมดูนะ ข้างล่างโอ้ย โอ้โห งาม อืมโอ้ยหอมหอม หอมหลายหอม หอมหลายหอมหลาย มักหลายผักอีตู หอมหลายหอมหลาย โอ้ย คะน้าคืองามมากเลยค่ะทุกคน นี่ ปลูกไม่กี่ต้นค่ะ <laughs> ไม่มีเวลาปลูกอย่างอื่น ปลูกไม่กี่ต้นนี่ดูอันนี้จะเป็นดอกแล้ว กินได้แล้วนะเนี่ยดู ต้นใหญ่งามมาก โน่นกำลังเพาะใหม่นะคะเดี๋ยวค่อยแยกเนาะ นั่นก็ถั่วฝักยาวโอ้นจะเลื้อยแล้ว นู่นก็พริกงามเชียวทองติดลูกแล้วนะคะดู ฟักทองเยอรมันนะเนี่ย เพาะตั้งแต่นู่น เมษาหรือเปล่าตะไคร้ก็มีนะคะ โน่นมะเขือเปราะ ฟักทองโน่นกำลังเลื้อยแตงกวาเอาที่ตั้งมาให้แบบเลื้อยโอ้โห เลื้อยเร็ว ติดติดลูกยัง อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะนู่นนั่นนั่น อู้ติดลูกแล้วนู่นอยู่ข้างในเป็นดอกแล้วค่ะทุกคน นี่นี่นี่ เลื้อยมาไปทางโน้นมาทางนี้ เอ๊ คุณไปผิดทางแล้ว นี่แค่เด็ดนะคะ เดี๋ยวมาลุยว่าจะเมนูอะไร คั่วเครื่องนะคะกับไก่ มีกระเทียมพริก แล้วก็หอมแดงแล้วก็เกลือนิดหน่อยตำเข้ากันแล้วก็มาคั่วนะแล้วทุกคน ปรุงนะคะ ใส่น้ำปลาผงชูรสแล้วแต่ <coughs> รสดีรสไก่ก็ได้ปลาร้านิดหน่อยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคนทุกอย่างแล้วปรุงแล้วนะคะ ใส่หน่อไม้ดอง นี่หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้ม <coughs> โอ้ย สมัคร ใส่ลงไปนะนี่ค่ะ แมงลัก ใส่เยอะๆเลย ปลูกเองค่ะ ชอบกินมาก นี่ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่หอมหุยหุยอืมหอมผักอีตู <laughs> ผักอีตูนะคะทุกคนอ้ำ แซ่บมากเลย ไปซดกันกับข้าว หุงข้าวไว้ ข้าวร้อนๆค่ะทุกคน นี่ชนิดเซ แล้วก็มันฝรั่งบด แล้วก็มีสลัดนิดๆนะคะ มีมะเขือเทศ มีแตงกวา อันนี้ของนายช่างค่ะ โอ้ย หอมห่วยๆ แกงหน่อไม้ส้มใส่ผักอีตูจ้าตำบักหุ่งแซ่บๆน้ำจ้า
Hilfe
มาค่ะ
das organisierte Verbrechen kommuniziert hat.
ทุกคน มา
Darüber wurden
กินแกงหน่อไม้ ส้ม
Mordaufträge vergeben oder auch der Drogenhandel organisiert.
อืม ใส่ผักอีตู
Der französischen Polizei war es im vergangenen Jahr mit Kollegen aus den Niederlanden und Belgien gelungen, in verschlüsselte Netze der organisierten Kriminalität einzudringen.
แซ่บๆ โอ้ยหอม มากหลาย เด้อแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
Dadurch konnten Behörden
แกงหน่อ ไม้ดองใส่ไก่
in vielen Ländern Verbrecher festnehmen. Heute
ใส่ผักอี ตู่หอมๆให้ช่างดูทีวีทุกคน
hat das Bundeskriminalamt neue Ermittlungsergebnisse vorgestellt.
นี่มาอ่ะหืม
Ja.
Dazu unser
Kannst du gucken? Ich mag noch was.
Extremismusexperte Michael Ortmann.
Ich mag nicht mehr lang.
Was ist denn bei den Ermittlungen herausgekommen?
โอ้ยตำบักหุ่ง
Zurückzuhalten, gerade nach den umstrittenen Äußerungen von Hans-Georg Maaßen und auch insgesamt
ตำบักหุ่งจ้า โอ้
erscheint Laschet relativ wenig präsent.
ยเนาะ
Täuscht das?
ยกทำ
Nein, es täuscht nicht. Er selbst gibt ja immer wieder vor, dass seine Rolle im Moment noch in Nordrhein-Westfalen ist und seine Aufgaben als Ministerpräsident ihn dort vollumfänglich auch beschäftigen.
อร่อยมาก
Er also quasi kaum Zeit hat, um
มาได้จ้า กินข้าวน้ำกัน
Wahlkampf zu machen. Und der eigentliche heiße Wahlkampf, der beginnt ja auch erst noch.
แซ่บ หลายโอ้ย
Aber Armin Laschet ist ja auch C D U-Vorsitzender und mindestens als solcher hätte er sich sehr schnell, sehr laut, sehr deutlich auch
กินแบบนี้เราคืนฮอดบ้าน
ähm, letzten umstrittenen Fall um Maßen äußern müssen.
แกงมัน
Die Spötter hier in Berlin sagen, es ist eigentlich ganz gut,
หน่อไม้ส้ม ใส่ไก่ คือฮอด แม่ หลายหลาย
dass er sich nicht meldet, denn je weniger von Armin Laschet zu sehen ist, der Präsident
โอ้ยบางใดก็ตัดหัว
hat er, und da ist ja auch eine funktionierende Infrastruktur dahinter.
กินจักหน่อยกินอ่างก่อน
Dass er sich da mal die eine oder andere Stunde davon stiehlt oder wahrscheinlich auch mal einen ganzen Tag.
แซ่บหลาย ใครชอบมั้ง คะแกงหน่อไม้ดอง
Er muss sich jetzt um die Auftritte kümmern, die er haben will im Herbst. Er muss also raus und sich zeigen und laut.
หนึ่งในของโปรดหนึ่งนะทุกคน
Zurückhaltung scheint zumindest momentan also gut für die Umfragewerte von Armin Laschet zu sein.
ของชอบเลย อืม
Was Sie dazu wissen, dazu aus Berlin ganz herzlichen Dank.
พอเวิร์ดมา อีกสลัดหาง
Das niederländische Königspaar hat
Hm?
Von dir.
heute seinen Staatsbesuch in Berlin fortgesetzt.
Möchtest du haben? Nimm mal.
Am frühen Nachmittag trafen König Willem-Alexander und
Isst du nicht, ne?
Ja.
Königin Maxima Bundeskanzlerin Merkel. Das Treffen mit anschließendem Gespräch unter
อื ม
Ausschluss der Öffentlichkeit war ein Programmpunkt des dreitägigen Besuchs.
ตำบักม่วงก็แซ่บ
Schon am Vormittag wurde das Paar von Bundestagspräsident Schäuble im Reichstag empfangen
โอ้ย ขึ้นฮอดบ้าน
und danach durch das Parlament geführt.
กินแบบนี้ขึ้นฮอดบ้านโอ้
Eine Station dabei die berühmte Glaskuppel
แซ่บหลาย แกงใส่ปลาเนาะอันหน่อไม้ส้มเนาะ
auf dem Dach des Reichstagsgebäudes.
ใส่ปลาใส่มีไข่ปลา
Der Skulpturenpark in Blokhus an der dänischen Nordseeküste ist um einen neuen Guinness-Weltrekord
โอ้จ้ะ กินให้เบิ่งซะนี่ละ
bereichert. Die größte Sandburg der Welt nämlich, mit einer Höhe von mehr als einundzwanzig Metern,
อืม
Interessant.
übertrifft das einzigartige Kunstwerk den bisherigen
นี่ ฝนตกอีกแล้ว ฝนตกทุกวันเลยทุกคน วันนี้ยิ่งตกทั้งวัน โอ้ย เดี๋ยวจะพาไปดูสภาพเชอรี่กันทุกคน นะลินดี้ฮะ ไม่เปียกอะนะ หลังจากเด็ดแมงลักวันนั้นก็แตกงามใหม่อีกแล้วนะคะทุกคนดู อืม เด็ดเรื่อยๆเขาก็จะแตกงามนะคะนี่ พริกก็กองาม พริกนะคะเนี่ยอันนี้พริกอันนี้แมงลักนะคะคือฝนตกมาแบบ สองวันติดกันเลยเนี่ยพริกโตพลุ่มเลยทุกคนดูแล้วก็ ติดดอกออกจะออกผลแล้วนะ เอ็นเอ็นนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยว เอาดินมาถมตรงนี้ให้แบบนั้นดูต้นโน้นยิ่งโตค่ะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนมีความสุขมากมายนะเดี๋ยวเรามาหาเมนูกันใหม่นะเมนูแมงลักเห็นแมงลักแล้วก็หอมหุยหุย แกงหน่อไม้แกงเห็ด เอ่อหมกหน่อไม้โอ้แซ่บหลายเด้อเมนูอะไรอีกคะ บ๊ายบายค่ะลิลลี่บ๊ายบายค่ะทุกคนมีความสุขมากมายนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย